ต้นสังกัดออกแถลงปมศิลปินหนุ่มถูกจับไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์ จากกรณี ข่าวศิลปินหนุ่มฮเยซอง ชินฮวา ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวและปฏิเสธคำขอของตำรวจให้ดำเนินการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ คืบหน้าล่าสุด Life Walk Company ต้นสังกัดของฮเยซอง ชินฮวา ก็ได้แถลงการชี้แจงรายละเอียดว่า สวัสดี นี่คือบริษัท Life Walk เราต้องการยืนยันว่าเราได้รวบรวมข้อมูลใดบ้างเกี่ยวกับคดีของฮเยซอง ชินฮวา ในวันที่ 10 ตุลาคม เวลาประมาณ 23 นาฬิกาตามเวลาเกาหลี ชินฮเยซองออกเดินทางหลังจากพบปะกับคนรู้จักที่ร้านอาหาร ฮเยซองดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างพบปะ ทางร้านอาหารส่งกุญแจให้ผิด และทางชินฮเยซองก็ไม่ได้ตรวจสอบ แล้วขับออกไปเพราะมีอาการเมา อย่างไรก็ตามระหว่างทางกลับบ้านฮเยซองหยุดรถบนถนนและพลอยหลับไป และถูกตำรวจเรียกให้สอบสวนรถที่จอดอยู่ หลังจากนั้นฮเยซองก็ถูกจับในข้อหาปฏิเสธการทดสอบระดับแอลกอฮอล์ ชินฮเยซองไม่มีข้อแก้ตัวใดๆเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้น ซึ่งรถที่ขับออกไปก็ไม่ใช่รถของตนเอง เขาขอโทษอย่างจริงใจสำหรับการกระทำของเขา บริษัท Life Walk จะแจ้งให้คุณทราบต่อไปเกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติม เกี่ยวกับคดีของชินฮเยซอง เราต้องขออภัยอีกครั้งที่ทำให้เกิดความกังวล